สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้อยากจะมาพูดถึง Cardano นะว่ามุมมองของนักลงทุนเนี่ยที่เป็น billionaire เนี่ยมีเศรษฐีพันล้านเหรียญสหรัฐนั้นเนี่ยเขามีมุมมองนะครับว่ามองตัว Cardano ยังไงนะแล้วก็เหมาะที่เขาเนี่ยจะมาลงทุนหรือเปล่านะก็เป็นหนึ่งนะในความคิดเห็นนะของ billionaire คนหนึ่งนะหลายๆคนอาจจะมีความคิดที่แตกต่างกันไปนะวันนี้ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้ฟังนะคนคนนั้นเนี่ยก็คือทางมาร์คคิวบานะมาร์คคิวบานั้นเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีนะชาวอเมริกานะเข้าใจว่ารวยเป็นอันดับที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับของสหรัฐอเมริกานะดูข้อมูลในวิกิพีเดียนะครับในการจัดอันดับนะเศรษฐีสหรัฐอเมริกาในปีสองพันยี่สิบนะครับรวยเป็นอันดับที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับซึ่งใครที่อยู่ในวงการคริปโตแล้วเนี่ยก็คงจะรู้จักดีนะสำหรับมาร์คคิวบานอาจจะมีทั้งคนที่ชอบและก็ไม่ชอบเขานะแต่วันนี้เนี่ยเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะที่เขาได้ไปให้สัมภาษณ์ในช่อง Altcoin Daily นะผมอยากจะเปิดบางช่วงบางตอนให้ฟังนะแล้วก็ดูดูสักหน่อยนะว่าเขาพูดถึงอะไรนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลองคุยกันนะว่ามุมมองของเขาเนี่ยกับตัว Cardano นั้นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะ
Protocol that I see people talking about on Twitter all the time is Cardano.
ก็ ทาง เอลลอน นะครับแล้วก็ออสตินนะที่เป็นเจ้าของช่อง
What are your thoughts on Cardano?
Altcoin Daily นั้นเนี่ยก็ได้ถามทาง
You know, my thoughts on Cardano are the exact same as they are on Polygon and Ethereum.
มาร์คคิวบานนะครับ เขาเองเนี่ยก็คิดว่าจริงๆ Cardano นั้นเนี่ย เขาก็มองนะครับเหมือนกับตัว
You know,
Polygon แล้วก็
business walks on both.
ตัว Ethereum นะครับ
It, it's just,
เขามองว่า ธุรกิจนั้นเนี่ยยัง
there's gotta be a there there,
ไงก็ต้องก็ต้องมีกำไรนะก็ต้องมี
right?
กำไรนะ
And you can go to Coinmetrics, you can go to all these different places and look for transactions.
แล้ว ก็เขาเองนั้นเนี่ยก็ได้ เข้าไปดูนะครับ ใน Coinmetrics ต่างๆนะหนึ่งใน ข้อมูลที่เขาดูคือ
And I guess
เรื่องของ
the people in Africa are not using it as much as they expected it
transaction นะครับ และเขาก็เห็นว่า transaction ของตัว
expected to, because
Cardano นั้นเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากนะ เขาคิดว่า
<laughs> you don't see the transactions, you don't see the fees,
ผู้คนใน ในแอฟริกานั้นเนี่ยก็คงไม่ได้ใช้
you know, and the crypto, you know, I go, I use crypto fees dot info a lot, right?
ตัว transaction ของตัว Cardano เยอะเท่าไหร่นะครับ
Just to get a sense of what's going on.
แล้วก็เขา เอง
It's just quick and easy.
ก็เข้าไปดูนะใน เว็บไซต์ตัว Crypto Fee นะครับ
Um, but I look, look at number of transactions, and to me, that's the bellwether of success.
ดูค่า fee ของ ตัว Cardano นั้นเนี่ยก็ ค่อนข้างไม่ ได้เยอะมากนะถ้าเทียบกับตัว
And, you know, now they can be distorted and you've got to smooth it out because
Ethereum แล้ว ก็เทียบกับตัว Polygon นะ
somebody comes in to a, for a play to earn game.
แล้วก็ เทียบกับตัว
Let's talk about play to earn too at some point,
Smart Contract ตัว อื่นๆด้วยนะครับ
because that's important right now.
แต่เขาก็มีข้อสงสัยนะว่าในเมื่อ transaction มันไม่ได้
Um, 'cause I think
สูงขนาดนั้นเนี่ยทำไมนะ
that was, that's completely misunderstood and, and misapplied.
ราคาของตัว Cardano
Um,
แล้วก็ Market Cap นะ
but
ถึง
if
สูงนะถึง มี Market Cap สูงกว่า
someone comes in with one application, like on Polygon, you know, some play to earn games came in and they were subsidized by investors.
ตัว Smart Contract ตัวอื่นๆนะครับ ที่ ที่ มี use case ที่ที่
Everybody dove in to try to get some of that money.
ที่มากกว่า ตัว Cardano นะครับ
Um,
นะอันนั้นก็เป็น บางช่วงบางตอนนะของ Mark Cuban นะที่แสดงความคิดเห็นนะกับตัว Cardano นะครับซึ่งลองมาดูกันหน่อยนะจริงๆหลังจากมีการ แสดงความคิดเห็นนะของมาร์คคิวบานนั้นเนี่ยทาง ชาวเองนั้นก็ออกมาทวิตเหมือนกันนะแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยก็ไม่ได้ก็ไม่ได้พูดอะไรนะแค่ เป็น เอ่อเป็นภาพ มองบนขึ้นไปเฉยๆนะสำหรับชาวนะ อันนี้ผมกำลังโหลดอยู่นะ นะนั่นก็เป็นข้อมูลนะของมาร์คคิวบานนะก็ เขาเองนะก็มองว่า เขาดูนะนักธุรกิจนะอย่างมาร์คคิวบานนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชาวมองนะก็ได้แต่พยักหน้านะหลังจากที่มาร์คคิวบานได้มีการพูดแสดงความคิดเห็นออกมานะ มาร์คคิวบานนั้นเนี่ยเขาสิ่งที่เขาดูคือว่าตัวค่า fee นะค่าธรรมเนียมนะ ที่เทียบกันนะระหว่างแพลตฟอร์มต่างๆนะจะสังเกตเห็นนะว่าตัวที่มีค่า fee ที่เยอะที่สุดนั้นเนี่ยก็คือตัว Ethereum นะ ถ้าเป็นตัว Layer หนึ่งนะลองมาก็เป็นตัว ตัว Binance Smart Chain นะครับ นะตัว Bitcoin ไม่นับนะเพราะว่าไม่ได้เป็นตัว Layer หนึ่งนะตัว ลองมาก็เป็นพวกตัว Solana นะ Polygon นะ Avalanche นะที่มีค่า fee นะ ที่สูงกว่าตัว Cardano นะตัวเอ่อ Optimism นะซึ่งเป็นตัว Layer ทู Rollup ของตัว Ethereum นะก็มีค่า fee ที่สูงกว่าตัว Cardano นะซึ่งเขาเองนะก็มองก็ดูตรงนี้นะแล้วก็มองว่าเอ๊ะสงสัยนะว่าตัว Cardano นั้นเนี่ยมันมี use case การใช้งาน จริงมากน้อยแค่ไหนนะแล้วก็มีข้อสงสัยว่านะเอ่อ ทำไมค่า fee ของตัว Cardano นั้นเนี่ยแล้วก็บวกกับการที่มี use case ใช้งานที่ต่ำกว่านะตัวอื่นนะ ซึ่งถ้าเรามาดูนะในเว็บ DeFi Dilemma นั้นเนี่ยถ้าดู DeFi ตัวอื่นตัวต่างๆนะที่รันบนแพลตฟอร์มต่างๆนะ ตัว Cardano นั้นเนี่ยก็ยังมีนะตัว DeFi ต่างๆนั้นเนี่ยมารันบนเครือข่ายยังไม่ได้เยอะมากนะ ถ้าเทียบนะกับตัวอย่างตัว โอ พี นะ Optimism นะครับหรือแม้แต่ตัว Polygon นะครับก็ไม่ได้เยอะมากนะแต่ว่าถ้าเกิดเรามาลองมาดูนะใน Market Cap นั้นเนี่ย ก็ เอ่อ แต่ดันนะมี Market Cap นะที่สูงกว่านะถ้าลองเทียบดูเฉพาะตัวที่เป็นตัว Smart Contract นะ Cardano นั้นเนี่ยมี Market Cap ปัจจุบันนั้นเนี่ยอยู่ประมาณ สิบหกจุดสี่ พันล้านเหรียญนะสูงกว่าตัว Polygon นะสูงกว่าตัว Avalanche นะสูงกว่าตัว เอ่อสูงกว่าตัว Solana นะสูงกว่าตัว Avalanche นะสูงกว่าตัว Matic ตัว Polygon นะสูงกว่าตัว Optimist เอ่อ Optimism นะครับตัว โอ พี นะ Layer ทู ของตัว Ethereum นะเขาก็เลยมีคำถามว่า โอเค use case มันมัน มันน้อยกว่าอยู่ตอนนี้แต่ทำไม Market Cap ถึงสูงกว่านะครับอันนี้เป็นคำถามนะของ Mark Cuban นะ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยอาจจะคนอาจจะมองว่าโอเค มันเป็นเทคโนโลยีนะที่มันมีความเป็น decentralized นะเทคโนโลยีมันดีกว่านะตัวอื่นนะก็เลยถือไว้นะแล้วก็คิดว่าในอนาคตนั้นเนี่ยมันจะมีตัว D application ต่างๆนะเข้ามารันบนตัว Cardano มากขึ้นนะครับ แต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยหนึ่ง ในสาเหตุนะครับที่ทำให้ตัวราคา ADA นั้นเนี่ยสูงอยู่ตอนนี้เพราะว่า supply ส่วนใหญ่ของตัว ADA นะครับตอนนี้เนี่ยมันถูกล็อกอยู่ใน pool นะครับตัวต่างๆ pool ต่างๆนะครับของตัว Cardano อยู่นะครับซึ่งถ้าเราดูตอนนี้นั้นเนี่ย เรียกว่า เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสองจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของตัว ADA ที่มี supply อยู่ทั้งหมดตอนนี้ถูก stake ไว้อยู่นะนั่นหมายความว่าอีกแค่ประมาณเอ่อสิบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไหมประมาณ อ่าประมาณยี่สิบ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ย ถูกมีให้เทรดอยู่นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยในใน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยก็เริ่มนะครับที่ เอ่อ ที่ถูกนะครับเอาไปล็อกนะครับบน DeFi ตัวต่างๆของตัว Cardano นะครับถึงแม้ DeFi ต่างๆของตัว Cardano นั้นเนี่ย จะ เอ่อยังมีไม่เยอะมากนะแต่ด้วยจำนวน coin นะครับที่มันมีอยู่ตอนนี้น้อยอยู่นั้นเนี่ยก็เลยทำให้ราคา ADA แล้วก็ตัวเอ่อ Market Cap นั้นเนี่ยสูงนะครับกว่าตัว Layer วันตัวอื่นๆนะที่มี use case ที่ใช้งานมากกว่านะครับ นะนั่นก็เป็นมุมมองนะครับของของนักธุรกิจนะที่เขามองว่า อยากจะมาลงทุนนะในตัว Cardano ในตัว ADA หรือเปล่านะซึ่งมุมมองของ Mark Cuban นั้นเนี่ยก็ตอนนี้ก็ยังนะเพราะเขาเองนั้นมองว่าเขาอยากจะเห็นนะ use case ที่มีมากขึ้นนะครับและนะและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเขาอยากจะเห็นนะว่านอกจาก ecosystem ของตัว Cardano นะที่เรา เรารู้อยู่แล้วว่าจะมีตัว D application ต่างๆนะเข้ามารันอีกมากมายนะแต่สิ่งนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่พอนะสิ่งที่นักธุรกิจอยากจะเห็นก็คือ Cardano นั้นเนี่ยมี ไปเป็น partner กับบริษัทใหญ่ๆหรือมีใครบริษัทใหญ่ๆมาเป็น partner ด้วยหรือเปล่านะครับ ที่เท่าที่เราดูตอนนี้เนี่ยก็เท่าที่ผมเห็นก็มีนอกจาก บริษัทใหญ่นอกจากตัวประเทศต่างๆในทวีปแอฟริกานั้นแล้วเนี่ยเท่าที่เห็นก็จะมี Snoop Dogg นะที่ได้ข่าวว่าจะมาทำในเรื่องของ เอ็น เอฟ ที นะบนตัว Cardano นะแต่บริษัทใหญ่ๆนะก็ยังยังไม่เห็นมีมานะอย่างเช่นนะอย่างที่เราเห็นนะกับตัว Polygon นะที่มีตัว Facebook นะตัว Meta นะที่มาเป็น partner นะกับตัว Polygon นะตัว Stripe นะที่มาเป็น partner กับตัว Polygon นะ Adobe นะที่มาเป็น partner นะกับตัว Polygon นะ แล้วก็ตัว Adidas นะก็มาเป็น partner นะกับ Polygon นะ ตัว Prada นะก็มาเป็น partner นะกับตัว Polygon นะ eBay นะก็มาเป็น partner นะ กับตัว Polygon นะ เอ่อนอกจากนั้น นะอย่างเช่นตัว Walt Disney นะก็มาเป็น partner กับ Polygon นะ เอ่อ Mercedes-Benz ก็เป็น partner กับ Polygon นะ Coca-Cola Coke นะก็เป็น partner กับ Polygon สิ่งนี้นักธุรกิจเขามองดูนั้นเนี่ย เขายังไม่เห็นนะสำหรับตัว Cardano นะ นั่นก็คือมุมมองนะของของนักธุรกิจนะ แล้วก็สิ่งหนึ่งนะที่ผมมองว่านะอันนี้เห็นในทวีตของ แพทริกนะครับที่เป็น developer คนหนึ่งนะครับที่จะ develop ตัว เอ็น เอฟ ที แล้วก็ D application ของเขาเนี่ยบนเครือข่ายของตัว Cardano เหมือนกันนะเขาเองก็ได้แสดงความคิดเห็นตรงนี้เหมือนกันนะว่า Cardano นั้นเนี่ยต้อง ต้องโชว์จุดเด่นของตัวเอง ให้เรียกว่าให้โลกรู้หรือว่าให้ วี ซี รู้อย่างชัดเจนนะ สิ่งหนึ่งที่ วี ซี หรือว่า Developer มองอยู่ตอนนี้นั่นเนี่ยจากทวิตของเขาเนี่ยนะพอเขานึกถึง Cardano นั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขายังนึกไม่ออกนะว่ามีจุดเด่นนะกว่านะตัว แพลตฟอร์ม Smart Contract ตัวอื่นยังไงบ้างนะแต่ตัวเขาเองนั้นเนี่ยพอนึกถึงตัว Ethereum ตัว Ethereum นะเขานึกถึงว่าโอเคมันใหญ่นะมันใหญ่มันมี user นะที่ใช้งานมากนะมันมี capital นะมีเรียกว่ามีเงินมีมูลค่าที่มาล็อกในนั้นค่อนข้างสูงนะ Cheap Development นะก็ตรงนี้เรียกว่าการที่จะเข้ามา develop ในตัวแพลตฟอร์มตัว Ethereum นั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ต้นทุนที่ต่ำนะไม่ต้องศึกษาอะไรเพิ่มเติมเยอะนะเป็นภาษาที่ developer หรือว่า D application ต่างๆนั้นเนี่ย ใช้งานมานานนะ Solana เองนั้นเนี่ยพอนึกถึง Solana ทุกคนก็นึกถึง มัน fast นะ very fast transaction นะนะ ส่วนตัว Polygon เองนั้นเนี่ยก็ access to Ethereum นะก็เป็นหนึ่งในตัว Layer ทู ของตัว Ethereum นะแต่นะถูกกว่านะถูกกว่าแล้วก็มี สิ่งแวดล้อมนะที่ดีกว่ามา support ที่ดีกว่านะแต่สำหรับตัว Cardano นั้นเนี่ยสิ่งที่ Patrick มองอยู่ตอนนี้นะก็คือว่า more secure chain นะมีเป็น chain ที่มีความปลอดภัยนะ ก็ถูกต้องนะอย่างที่ทางทางแพทริกมองนะอย่างเช่นตัว validator validator นั้นก็มีมากกว่านะแล้วก็มี tool ต่างๆนั้นเนี่ยช่วยมากกว่านะครับแต่เขาเองนั้นก็มองว่านั่นก็น่าจะยังยังไม่เพียงพออยู่นะสำหรับตัว Cardano ต้องมีมากกว่านั้นนะครับแล้วก็ทางหน่วยงานนะของ Cardano หรือว่า ไอ โอ เอส เค นั้นเนี่ย จะต้องนะ สื่อสารนะให้ ให้คนเนี่ยได้เข้าใจ มากกว่านะ มากขึ้นนะแล้วก็เข้าใจง่ายขึ้นนะครับแต่สิ่งหนึ่งนะที่ทางแพทริกนั้นเนี่ยมองนะว่า Cardano นั้นเนี่ยแตกต่างนะกว่า ตัว chain ตัวอื่นๆนะก็คือ Cardano นั้นเนี่ยเรียกว่า สร้างนะ Ecosystem นะ จาก Inside นะจากข้างในนะจาก ไอ โอ เอส เค ออกมานะแต่ตัวแพลตฟอร์มตัวอื่นนั้นเนี่ยเรียกว่า Ecosystem ของเขาเนี่ย เรียกว่าไม่ได้สร้างจากข้างในนะก็คือ มันใหญ่เพราะว่ามี ข้างนอกเข้ามานะอย่างเช่นพวก บริษัทนะพวกเอเจนซี่พวกโปรโตคอลพวก D application ต่างๆเข้ามานะเข้ามาก่อนนะแล้วค่อย มีปัญหาอะไรหรือว่าจะอัปเกรดอะไรค่อยมาแก้กันทีหลังนะอย่างเช่นเราเห็นตัว Ethereum นะที่เรียกว่ากำลังจะอัปเกรดนะจาก Proof of Work เป็น Proof of Stake อยู่ในขณะที่มีพวก D application ต่างๆเข้ามา run แล้วนะตัว Solana เองนั้นเนี่ยเราก็เห็นว่าเอ่อ Ecosystem นั้นเนี่ยค่อนตัว Layer หนึ่งนั้นเนี่ยค่อนข้างจะได้รับการโจมตีค่อนข้างบ่อยนะแต่สิ่งที่เขาได้เปรียบก็คือว่ามันมีมี Ecosystem นะที่ใหญ่ขึ้นมากแล้วนะแต่ตัว Cardano นั้นเนี่ย มีวิธีการสร้างโปรเจกต์ที่แตกต่างกันนะกับตัวแพลตฟอร์ม Layer หนึ่งตัวอื่นๆนะเรียกว่า เขาสร้างนะ ecosystem จาก inside out นะจากข้างในออกมานะนั่นก็คือความแตกต่างนะแล้วก็แต่สิ่งนี้เนี่ยมันเรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีไหมเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่จะทำให้ระบบ ตัวแพลตฟอร์มนะมี fundamental ที่แข็งแกร่งและก็ปลอดภัยนะอย่างที่ทางแพทริกบอกว่าจุดหนึ่งนะที่ตัว Cardano นั้นเนี่ยได้เปรียบนะ กว่าตัว Ethereum Solana หรือว่า Polygon นั้นเนี่ยก็คือเรื่องของ มีความเป็น Secure Chain นะมีความปลอดภัยที่สูงนะ แต่นั่นก็ยังขัดยังเรียกว่าถ้าเกิดมองในมุมมองของนักลงทุนนั้นเนี่ยก็อาจจะยังไม่ ไม่ตรง กับที่เขานะอยากจะเข้ามาลงทุนอยู่ตอนนี้นะยังไงก็ต้องรอนะตัว Cardano นั้นเนี่ยมี Ecosystem นะที่ที่เพิ่มสูงขึ้นนะส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมมองว่านะสิ่งที่ตัว Cardano จะต้องมีนะถ้า อยากจะเติบโตนะไปเทียบเท่านะกับ กับแพลตฟอร์ม Layer วันตัวอื่นอย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะหนึ่งก็คือ User นะจะต้องโตขึ้นนะจะต้องโตขึ้นกว่านี้มากๆนะต้องมี D มี D application นะที่จะเข้ามา run ตรงนี้มากขึ้นนะซึ่งสิ่งที่เรารออยู่ตอนนี้ก็คืออีเวนต์ตัว Vasil Hard Fork นะครับซึ่งผมเข้าใจว่าอีเวนต์นี้จะเป็นอีเวนต์ ท้ายสุดแล้วนะที่จะ เอ่อเอ่อก่อนที่จะให้ตัว D D application ต่างๆเนี่ยเข้ามา run นะแต่ก็ยังไม่ท้ายที่สุดนะเพราะว่าหลังจากนี้เขาก็จะมีการอัปเกรดอยู่ตลอดนะแต่ก็เป็นการอัปเกรดแบบไม่ใช่ major upgrade นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นการอัปเกรด ระบบที่ที่สำคัญมากนะตัว Vasil Hard Fork ดังนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ take time เหมือนกันนะจะต้องเห็น transaction ที่โตขึ้นนะที่ growth ขึ้นนะครับแล้วก็ค่า fee ก็จะต้องเพิ่มมากขึ้นด้วยนะโอเคเขาตรงนี้เข้าใจนะจริงๆผมว่าการเปรียบเทียบค่า fee ตรงนี้ก็ไม่ค่อยแฟร์สำหรับตัว ADA เท่าไหร่นะเพราะว่าหรือจริงๆก็ไม่ค่อยแฟร์กับกับทุกๆตัวนะเพราะว่าบางตัวแล้วเนี่ยค่า transaction ถูกแพงแตกต่างกันไปนะจำนวน transaction ที่มีมากกว่านะไม่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีค่า fee ที่สูงกว่านะ transaction ที่มากกว่ามากกว่าค่า fee อาจจะต่ำกว่าก็ได้นะเพราะว่าก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบระบบนะของตัว ของตัวแพลตฟอร์มในแต่ละตัวนะ เอ่อต้องมี Big Business เข้ามา sign up นะอย่างที่เราเห็นนะตัว Polygon นะอย่างเช่น Polygon มี Disney นะมี Meta นะมี Adobe นะมี Mercedes-Benz นะมี Coca มี Coca-Cola นะที่จะเข้ามานะมี The Sandbox นะเข้ามาเป็น partner นะสิ่งนี้เราจะต้องได้เห็นด้วยนะกับตัว Cardano ถึงจะเติบโตขึ้นไปได้นะจะต้องมี yield นะจะต้องมีให้ผลตอบแทนหรือว่ามี D application เยอะนะ lending borrowing platform เนี่ยต้องมา run มากขึ้นเพื่อที่จะสร้างแรงจูงจูงใจนะให้คนนะเอาตัว coin ต่างๆ เข้ามาล็อกนะเกิดการใช้งานที่เพิ่มมากขึ้นนะสิ่งนี้นะเนี่ยผมคิดว่า เออน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญนะที่จะ ทำให้นะตัว ADA เนี่ยเติบโตขึ้นไปได้นะแล้วก็นักลงทุน billionaire ใหญ่ๆนั้นเนี่ยถึงจะหันมามองนะตัว Cardano นะแต่ตอนนี้เองนะเราก็เห็นแล้วแหละว่าอย่างมีกองทุนอย่าง Grayscale นะก็ถือตัว ADA อยู่อยู่ด้วยนะถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะเนี่ยก็ค่อนข้างมีพัฒนาการที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ โอเค นั่นก็เป็นข้อมูลนะที่ผมอยากจะลองมาแชร์นะหลังจากฟัง มาร์คคิวบานเนี่ยให้สัมภาษณ์นะในช่อง Altcoin เอ่อ Altcoin Daily นะ เออหลังจากให้สัมภาษณ์นั้นเนี่ยหลังจากที่ชาวทวิตนั้นเนี่ยเรียกว่าชาว Canadian นั้นเนี่ยเอ่อชาว ชาว Cardano เนี่ยก็เรียกว่าไปถล่มช่อง Altcoin Daily เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ มีตอนหนึ่งนะที่มาร์คคิวบานเนี่ยเขาบอกว่า Dogecoin นั้นเนี่ย เขามองว่าน่าจะในอนาคตน่าจะมีแอปพลิเคชันมากกว่าตัว Cardano Cardano ด้วยซ้ำนะ จริงๆอันเนี้ยผมเขาแค่ผมคิดว่าเขาเล่นมุกนะเขาเขารู้อยู่แล้วแหละว่า Dogecoin นั้นไม่ใช่ไม่ไม่ใช่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ เป็น Smart Contract Layer วันอยู่แล้วนะ นะก็นั่นก็เป็น reaction นะหลังจากมีการพูดถึงนะครับ โอเค ยังไงก็ตัว ADA นะผมเองก็ถือ ADA อยู่นะ ก็ยังไม่ได้ขายนะถือมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าส่วนตัวแล้วผมคิดว่า ADA ยัง ยังยังโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ สิ่งที่เราเพียงแต่สิ่งที่เรารอนั้นเนี่ยก็คือ Vasil Hard Fork แล้วก็ เราก็อยากจะเห็นนะพวก D application ต่างๆ เข้ามารันนะบนเครือข่ายของตัว Cardano มากขึ้นกว่านี้นะครับ และผมคิดว่าหลัง Vasil Hard Fork นะอาจจะใช้เวลาประมาณ สอง เดือน สาม เดือนนะครับ กว่าที่เราจะได้เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคงไม่ได้เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงทันทีทันใดนะสำหรับตัว สำหรับสำหรับตัว D application นะที่จะมารันบนตัวเครือข่ายของตัว Cardano นะครับ โอเค นั่นก็เป็นมุมมองของผมนะ ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก็วันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับ ยังไงก็อย่าไปลืมอย่าลืมนะเข้าไปร่วมกลุ่ม Telegram ได้นะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะ สนับสนุนเป็นผู้สนับสนุนช่องนะครับ ก็สามารถกดเป็นผู้สนับสนุนช่องใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ ก็จะมีข้อมูลมาแชร์ทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับ สวัสดีครับ